หากการยุบพรรคอนาคตใหม่ครั้งนี้ หากการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ครั้งนี้ เพียงเพราะว่าผู้มีอำนาจต้องการกำจัดความคิดแบบอนาคตใหม่ออกไป เพียงเพราะว่าต้องการผลักไสไล่ส่งธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและผมออกไปจากการเมืองไทย นี่ไม่ใช่จุดจบครับ แต่นี่คือจุดเริ่มต้น เพื่อให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม 14 พฤษภาคมนี้ เข้าไปกาก้าวไกล เพื่อหยุดอดีต เดินหน้าไปสู่อนาคตแบบใหม่ 14 พฤษภาคมนี้คำตอบสุดท้าย ก้าวไกลทั้งแผ่นดิน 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 ก้าวไกลทั้งแผ่นดินครับ ก้าวไกลทั้งแผ่นดินครับ ขออนุญาต ขออนุญาต ก้าวไกลทั้งแผ่นดิน